เยอะมากเลยทุกคนอาหารเช้า
君の虜になってしまえばきっと。
สวัสดีค่ะทุกคนพริมเองนะคะ ทุกคนตอนนี้พริมอยู่บนรถค่ะ เราสองคนอยู่บนรถทุกคน
前方有限速摄像头。
我已经关了声音，他还
<laughs> โอเคทุกคนเราสองคนนะคะกำลังจะเดินทางไปหลินอันหลินอันใช่ไหมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง ที่จีนมันไม่สามารถขับเร็วได้นะทุกคน ถนนบางเส้นที่แบบมีโรงเรียนอะไรเงี้ย ขับได้แค่ 30 ทุกคน นึกว่าคลาน อย่างบนไฮเวย์หรือ expressway นะคะ บางโซนก็ขับได้แค่ 80 บางโซนก็ขับได้ 120 อะไรเงี้ย คือเขามีกำหนด มีกล้องก็คือถ้าพลาดปุ๊บเนี่ย จ่ายเงินแน่นอน 10 กิโลข้างหน้านะคะ มันจะมี rest station เดี๋ยวเราจะลงไปหาอะไรทานก่อนนิดนึง เพราะว่าหิวมาก หิวมากจริงๆ ทุกคนถึงที่แวะพักแล้วนะคะ เข้าไปพักกันนิดนึง หาอะไรทาน หิวมาก อันนี้น้อยมากเลยอ่ะ 30 หยวน 150 บาท น้อยแค่เนี้ย อันนี้ 15 หยวนนะคะ มีเฉาหลงเปา ธรรมดาไม่ได้อร่อย ไม่ว้าว มาชิมก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า อันนี้ก็ไม่อร่อย ไม่อร่อยเลยสักอย่าง แต่ว่าหิวนะคะ ถึงแล้วทุกคนในที่สุดก็ถึงแล้ว เย้ เดี๋ยวพิมจะขึ้นไปเช็คอินก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยลงมาเอาของ
早餐的话是7点到10点半，
嗯，
含有两份早餐。
没有。
在这边有个乌丸城，是小朋友爱玩的。康养馆的话是一个健身房。
เราจะเข้าไปในห้องพร้อมๆกัน โอเค ดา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  ว้าว อ๋อ น่ารักสำหรับสองคน มีระเบียงตรงนี้ด้วย สวยมากเลยอ่ะ เขามีอ่างให้แช่อยู่ข้างนอกห้องนะคะ ห้องน้ำอยู่ข้างใน แช่อ่างอาบน้ำอยู่ข้างนอก แล้วก็นี่ เห็นเป็นวิวแบบนี้ เนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวพิมพ์ตั้งใจว่าเดี๋ยวพิมพ์จะเดินไปถ่ายรูปเล่นนะคะ เก็บรูปเล่น พิมจะไปถ่ายรูปตรงที่มันเป็นเต็นท์ที่พิมพ์ให้ทุกคนดูเมื่อกี้ ตอนนี้พิมพ์รอรถ shuttle bus อยู่นะคะ คือที่เนี่ยเขามีบริการก็คือถ้าสมมติเราจะไปที่ไหนจะไปทำอะไรที่อยู่ภายในบริเวณของรีสอร์ทอ่ะ ก็คือแค่เรียก shuttle bus ของเขาอ่ะมา เขาก็จะมารับ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะไปส่ง ถ้าสมมติเราเสร็จแล้วเราอยากไปที่ไหนต่อแล้วก็แค่โทรเรียกเขาจะไปรับไปส่ง ดีมาก สวยไหม baby
สวยมาก
สวยมากเนาะ
เออ
ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ ทุกคนดูดิ น่ารักมาก วิวก็ดี พิมจะกลับขึ้นไปที่ห้องพักล้างตัวนิดนึงเพราะว่าคันมากตรงนี้มันเป็นหญ้าหมดเลยอะมันมียุงมีแมลงด้วยเดี๋ยวจะขึ้นไปอาบน้ำล้างตัวนิดนึง สระว่ายน้ำมันจะเป็นแบบรอบๆอ้อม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 แล้วเขาก็จะมีแบบบ่อน้ำพุร้อนด้วยแต่ละที่ เนี่ยมีหนึ่งบ่อ มีสองบ่อ มีตรงนู้นด้วย อันนี้เป็น Lemon Spring นะคะ Lavender Spring ทุกคนก็จะอยู่ในถ้ำทุกคนเห็นป่าวว่าน้ำมันออกเป็นสีม่วงม่วงชมพูชมพู
Yeah, it's awesome.
Awesome, right?
Yes.
Everything is affordable. It's not too much expensive, but their facilities is more than we expected.
Yeah. Yes.
Right? Oh, it's here. One more another.
Here have one more example.
Cow milk spring. Wow. อันนี้เป็น ginger spring นี้สีน้ำออกแบบเหมือนตะไคร่น้ำเลยอะ <laughs> สีออกแบบเขียวๆเหลืองๆ ดูมันไม่สะอาดยังไงไม่รู้อะสีน้ำมันแปลกมากอะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูวิวสระว่ายน้ำฝั่งนู้นนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้คนยังเยอะอยู่ไหม ตรงนี้วิวดีมากอ่ะ วิวดีมากๆตรงเนี้ย พิมจะกลับไปอาบน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้5:30แล้วหิวมากแล้ว อยากอาบน้ำอยากไปหาอะไรทานแล้ว คนดูบรรยากาศในรีสอร์ทดิ ดูดีมากอ่ะ เนาะใช่ไหม Is it feel good here?
Yes.
Do you like it here?
Yes, I enjoy but
สแกน QR code นะคะ แล้วก็สั่งอาหารข้างในนี้เอา ไม่รู้จะทานอะไรเดียแสงเหลืองมาก อันนี้นะคะอาหารมาทั้งหมดแล้ว ดูน่าทานมากๆเลยและนี้เป็นเนื้อหมูนะคะ ผัดแบบซอสเปรี้ยวหวานอะน่าจะอร่อยส่วนไส้หยีซึ่งอันเนี้ยอร่อยมาก มันจะเป็นเหมือนแบบเนื้อปลานะคะเขาแล่แล้วก็ซุปก็จะเป็นแบบผักกาดดอง เผ็ดๆเปรี้ยวๆนิดนึงอร่อยมาก อันเนี้ยนี้ น่ากินเนาะ อร่อย ทุกคนอันนี้เป็นเส้นเส้นเส้นแบบเนี้ยพิมชอบมากทุกคนอร่อยมากหนึบหนึบอะอร่อย ทุกคนเห็น detail ป่ะเขามีทำให้มันเป็นแฉกๆแบบนี้ด้วยอะ ซุปมันไม่เผ็ดเลยอะทุกคน คือถ้ามันเผ็ดกว่านี้มันจะแบบ รสชาติมันจะเข้มข้นกว่านี้อีกอะ หน้าสดมาก อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะนอนแล้ว เพราะว่าแอบเพลียๆนิดนึงจากที่ นั่งรถมาทั้งวันตั้งแต่มาถึงพิมว่าพิมก็แทบจะไม่ได้พักเลยนะ มีออกไปถ่ายรูปเล่น มีไปเล่นน้ำ ก็กลับมากินข้าว ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่หว่า <laughs> เหมือนจะทำอะไรเยอะ คิดว่าวันนี้มันเพลียมากแล้วพิมควรจะรีบนอนไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นไม่ไหวนะคะฝันดีค่ะทุกคน เยอะมากเลยทุกคน อาหารเช้า อาหารเช้าเยอะมาก อาหารเยอะมากอะทุกคนเลือกไม่ถูกเลยอะถ่ายมาไม่หมดด้วยอะเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆ ตอนเช้าอะพิมชอบทานไข่ทุกคน ไข่อะไรก็ได้อะไข่ต้ม ไข่ดาว ออมเล็ตได้แต่ว่าถ้า prefer ที่สุดขอเป็นไข่ต้ม อันนี้สวยมากดูดิ เริ่มด้วยน้ำส้มนะคะ Cheers ตักมาเยอะมากเพราะว่าพิมอะอยากลองทุกอันเลยอะนะคะคำแรก อืม อืม ก๋วยเตี๋ยวโอเคเลยอะ พิมกินพริกเข้าไปด้วยอะเผ็ดมากอะพริกอะ แต่อร่อยอะรสชาติมันซุปมันดีมากเลยอะ กรอบมาก อันนี้กรอบแบบหัวแตกแน่นอนอะ อืม กรอบจริง เวลาแบบไปข้างนอกแล้วแปลกที่อ่ะพี่มานอนไม่หลับตลอดเลยอ่ะพี่มาเข้านอนเร็วมาก4 ทุ่ม 5 ทุ่มพิมก็เริ่มนอนแล้วอะพยายามนอนก็นอนไม่หลับ อร่อยไหม
อร่อยมาก
Which one do you like?
Chocolate.
You like chocolate?
Yeah.
วิวข้างนอกสวยมากอ่ะ
So sunny.
เออ太晒了。เขาบอกว่าชั้น3นะมันเดินผ่านทางเชื่อมนี้ไปมันก็จะไปถึงตู้กดเกม ตู้เล่นเกมอะไรพวกเนี้ย แล้วก็จะไปเล่นเกมย่อยก่อนแป๊บนึง รอบนี้ตาจอนะคะ มีความโยกของเก้าอี้ ดูดิ โยกมากมาก ดีเมีย ว้าว สุดยอด ดูรูปพิมพ์ <laughs> ว้าว <laughs> Baby, come on. Yeah. <laughs> Hey, 91. Okay, it's my turn.
Go. Uh-oh. Uh-oh.
จะเที่ยงแล้วเก็บของเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเช็คเอาท์แล้ว ชอบที่นี่มากเลยอ่ะ ไม่อยากกลับเลยอ่ะทุกคน อากาศดีๆเนาะแบบเงียบๆ สงบมาก ให้เขาสอนก่อนนะคะ 你可以玩了吗？ โอเค Let's go. 哦，
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。
Where is it?
Did you see?
No.
It's on the glass.
Okay.
是这个吗，服务员？
抬的高一点嘛。
好累啊，我都出汗了。
还是很累的。再高。
没有力气。
再高，再高。
不行。
再高一点嘛。
我先玩一把。
Later.
试一试，我先来个10分。
哦。
但是不进去，我接受。
哦。
哇哇，在哪里啊？在 blue，在สีฟ้านะคะ ทุกคนเห็นไหมสุดยอด。